ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่แปดเดือนกรกฎาคมพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่สิบห้าข้อที่สิบเอ็ดได้กล่าวไว้ดังนี้ว่านี่คือสิ่งที่เราได้บอกแก่ท่านทั้งหลายแล้ว เพื่อให้ความยินดีของเราดำรงอยู่ในท่าน และให้ความยินดีของท่านเต็มเปี่ยมและพระวจนะของพระเจ้าก็ปรากฏอยู่ในหนึ่งโครินธ์บทที่สิบสามข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่าเพราะว่าบัดนี้เราเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจกแต่เวลานั้นจะได้เห็นพระพักตร์ชัดเจนเดี๋ยวนี้ความรู้ของข้าพเจ้าไม่สมบูรณ์เวลานั้นข้าพเจ้าจะรู้แจ้งเหมือนพระองค์ทรงรู้จักข้าพเจ้าอาเมนถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่ายามที่เจ้าเข้ามาแสวงหาพักของเราจงวางความคิดกังวลทุกอย่างลง ลูกเอ๋ยเราอยู่เหนือทุกสรรพสิ่งและอยู่ในทุกสิ่งช่วงเวลาที่เจ้าเข้ามาพบกับเราเป็นช่วงเวลาที่อยู่เหนือสถานการณ์และเวลาใดๆจงเตรียมพร้อมที่จะรับพรจากเราอย่างล้นเหลือจงเปิดตาใจและความคิดของเจ้าเพื่อรอรับสิ่งดีจากเราเมื่อความยินดีของเราอยู่ในเจ้าและความยินดีของเจ้าอยู่ในเราความปลาบปลื้มอันเกินคำอธิบายก็จะผุดขึ้นในใจของเจ้าราวกับพลุจากสวรรค์เป็นช่วงเวลาที่เจ้าจะได้สัมผัสกับชีวิตนิรันดร์แม้เพียงเศษเสี้ยวของสิ่งซึ่งเจ้าได้รับในภายภาคหน้าเวลานี้เจ้าเห็นสลัวสลัวเหมือนดูในกระจกแต่ในเวลานั้นจะเห็นแบบหน้าต่อหน้าอาเมนก็ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ
เปรียบดังลมหายใจข้า ผู้ทรงบริสุทธิ์ ประทับ ในข้า เปรียบดังมานาของข้า